ทำสลัดราเมงครับ ต้มน้ำเดือดเต็มหม้อ เลยต้องบดครับ ผมซื้อผักสลัดมาจากซูเปอร์ง่ายๆはい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมเชฟโชครับ
นกโกะค่ะ
มีคน request มาให้ทำน้ำสลัดงาคั่วครับ
ค่ะ และครั้งนี้นะคะเราจะเอาน้ำสลัดงาคั่วมาทำเมนูสลัดราเมงกันค่ะ
ราเมงสลัดเป็นอาหารฮอกไกโดบ้านผมครับ
ค่ะ แล้วก่อนที่จะไปทำกันนะคะ รบกวนทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะคะ
โอเค ไปทำกันเลย
เย้
อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะครับ งาคั่ว วอลนัทคั่ว ถั่วลิสงหรืออัลมอนด์ก็ได้ครับ น้ำตาล พอนสึ น้ำมันงา มายองเนส คิวปีฟ้าแดงครับ อันนี้อัตลิบาจิ ถ้าไม่มีใช้ครกหรือเครื่องปั่นได้ครับ บดวอลนัท พอละเอียดเท่าเท่างาแล้วใส่งา บดต่อ ใส่น้ำตาล น้ำตาลคนไทยละลายยาก เลยต้องบดครับ ละเอียดประมาณนี้ เห็นเม็ดงาหน่อยๆผสมเครื่องปรุงครับ งาที่บดเมื่อกี้ พอนสึ น้ำมันงา คนให้เข้ากันดี เสร็จแล้วครับ ทำสลัดราเมงครับ ต้มน้ำเดือดเต็มหม้อ ลวกเส้นนานกว่าปกติสามสิบวิ ให้น้ำเดือดตลอดให้เส้นว่ายไปมาครับ ระหว่างนั้นเอาน้ำแข็งใส่น้ำสะอาด ครบเวลาแล้ว ที่น้ำร้อน ล้างน้ำถูๆเอาเมือกออก ต่อไปล้างน้ำเย็นจัด สะเด็ดน้ำให้ดีครับ จัดจานกันครับ ผักที่ชอบอะไรก็ได้ครับ วันนี้ผมซื้อผักสลัดมาจากซูเปอร์ง่ายๆ สุดท้ายไข่ต้ม ตามชอบครับ ได้แล้วครับ はい、กินเลย
はい、いただきます。อืม อืม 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 หอมมากอร่อย
อืม
อืม หอมกลิ่นงาคั่วมากๆหอมกว่าน้ำสลัดที่ขายทำท้องตลาดทั่วไปอีก
อืม อืมอืม
เพราะว่ามันเป็นงาคั่วสดใช่ไหมคะเออเพิ่งคั่วเมื่อกี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ อืมใช่
อืม ก็เลยหอมมาก
入りたてが
อะ
入りたてเออ 入りたて
เอออีนี่ทันเทเออเพิ่งคั่วเสร็จเลย
อืม
นะมันก็เลยหอมมากแบบหอมตั้งแต่ยังไม่เอาเข้าปากอะพอถึงตรงนี้ก็หอม <laughs> กลิ่นเตะจมูกเลย
อืม
อืมแล้วก็รสชาติไม่หวานเกินไปนะคะกำลังดีแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆตัดเลี่ยนได้ดี
อืม อืม อืมอืม
อืมไม่เลี่ยนนะแบบกินได้เรื่อยๆไม่เบื่อรสชาติเหมือนที่ฮอกไกโดเลย
ใช่ <laughs> โอเคทุกคนลองทำดูนะครับแล้วก็อยากให้ทำเมนูอะไร request ได้ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้เชฟโชด้วยนะคะ
ขอบคุณครับありがとうございました。
ありがとうございました。
バイバーイ。